ลองมาดูตัวอย่างครับ จงหาจุดวิกฤตของฟังก์ชันต่อไปนี้ ข้อหนึ่งครับ ข้อหนึ่งเราเจอบ่อยๆอยู่นะครับ ตัวนี้ฟังก์ชันตัวนี้ผมยกตัวอย่างบ่อย f(x) diff เลยแล้วกันครับ ข้อหนึ่งนะครับ ก็เท่ากับ สอง เอ็กซ์ ลบสี่ จับสมการเท่ากับศูนย์ จับสมการเท่ากับศูนย์ครับศูนย์เท่ากับ ศูนย์เท่ากับ สอง เอ็กซ์ ลบสี่ สอง เอ็กซ์ ลบสี่นะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าอ่าผมขอเขียนตรงนี้ด้วยกันนะครับ จับสมการเท่ากับศูนย์ ก็เลยได้ว่า x ก็จะเท่ากับสองนะโอเคนะครับ เราจะสังเกตว่าสิ่งที่เราทำตัวนี้คือเราเอา f prime x เท่ากับศูนย์แล้วก็แก้สมการหาค่ามา x เท่ากับศูนย์มันได้ว่าอ๋อ f prime สองอ่ะเท่ากับศูนย์แปลว่าสองอ่ะเป็นจุดวิกฤตครับแต่ในขณะเดียวกันครับเราจะสังเกตอีกว่าการที่มันจะเป็นจุดวิกฤตได้เนี่ยมันอาจจะ เกิดในลักษณะที่ว่าความชันหาค่าไม่ได้โอเคไหมครับฟังก์ชันตัวนี้ความชันมันอยู่ในรูปของ สอง เอ็กซ์ ลบสี่ มันหาค่าได้หมดเลย ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ส่วนใหญ่แล้วที่มันจะหาค่าไม่ได้เนี่ยมันจะอยู่ในรูปของอะไร รูปของตัวเศษส่วนลักษณะแบบนั้นโอเคนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เราจะได้ว่า x เท่ากับสอง จุด x เท่ากับสอง เป็นจุดวิกฤต โอเคนะเป็นจุดวิกฤต ตัวนี้ก็จะมีลักษณะเดียวนะครับก็คืออนุพันธ์เป็นศูนย์ข้อสองครับข้อสอง ข้อสอง diff เลยนะครับ f prime x ก็จะเท่ากับ สาม เอ็กซ์ กำลังสองลบ ลบสาม จับสมการเท่ากับศูนย์ครับศูนย์เท่ากับ สาม เอ็กซ์ กำลังสองลบสาม แก้สมการออกมาครับได้เท่าไหร่ได้ ได้เอ่อได้ ศูนย์เท่ากับ สามคูณกับ x กำลังสองลบหนึ่ง แก้สมการออกมาครับมันก็ออกมาเป็นอะไรครับตัวนี้ออกมาเป็น ออกมาได้เท่ากับ ออกมานะครับอันนี้เป็น x ลบหนึ่งนะครับ แก้สมการออกมาครับก็จะได้ศูนย์เท่ากับ ศูนย์เท่ากับนะครับ x ลบหนึ่ง คูณกับ x บวกหนึ่งแปลว่าอะไรแปลว่า x อ่ะออกมาเท่ากับ ลบหนึ่งตัวหนึ่งแล้วก็หนึ่งตัวหนึ่งโอเคครับก็กลายเป็นว่าอ๋อนี่ไงสองจุดนี้แหละ โอเคครับสองจุดนี้แหละ เป็นจุดอะไรเป็นจุดวิกฤตจะสังเกตว่าฟังก์ชันตัวนี้เวลาเรา diff ออกมาแล้วเนี่ยนะครับ diff ออกมาแล้วเนี่ยมันหาค่าได้หมดเลยครับเราก็เลยไปจัดการที่เงื่อนไขเดียวคือจับมันมาเท่ากับศูนย์ โอเคนะเพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็จะได้ว่า เพราะฉะนั้นนะครับจุด จุดนะครับ x เท่ากับลบหนึ่ง และ x เท่ากับ หนึ่งนะครับ เป็นจุดวิกฤต เป็นจุดวิกฤตนะครับอ่ะนิดนึงครับเราลองดูภาพของจุดวิกฤตมันคืออะไรนะครับเดี๋ยวผมขอดึงภาพมาให้ดูนิดนึงนะครับ ภาพของจุดวิกฤตนะครับ อ่ะตัวนี้ครับตัวนี้เป็นฟังก์ชันของสองอันเลยนะครับดูนะครับเป็นฟังก์ชันของสองตัวเลย นี่นะครับสองตัว ตัวนี้ <coughs> โอเคนะครับ ตัวนี้นะครับเนี่ยเป็นฟังก์ชันนี่ f(x) เท่ากับ x กำลังสองลบ สี่ x นะครับเนี่ยตัวนี้ ด้านบนนี้ ครับ x เท่ากับสองนะครับ x เท่ากับสองตรงนี้เนี่ยครับเป็นจุดวิกฤตเห็นไหมจะเป็นจุดจุดตรงนี้พอดีเลยจุดต่ำๆตรงนี้ x เท่ากับสองนะครับบนกราฟตรงนี้ถ้าเราอยากรู้ว่า f(x) คืออะไรก็ย้อนกลับไปตรงนี้ โอเคนะครับอ่าถัดไปดูตัวนี้บ้างฟังก์ชันเบอร์สองบ้าง f(x) เท่ากับ x กำลังสามลบ สาม x x กำลังสามลบ สาม x นะครับคือตัวนี้ครับ เป็นกราฟมาแบบนี้ครับ เราดูนะครับ นี่ครับ x เท่ากับลบหนึ่งอยู่ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมปื๊ดอยู่ตรงนี้ x เท่ากับลบหนึ่งนะครับเส้นกราฟก็อยู่เนี่ย เนี่ยครับจุดวิกฤตเห็นไหมจุดมันโด่งๆขึ้นมาอย่างนี้ถัดไป x เท่ากับหนึ่งครับเนี่ย x เท่ากับหนึ่งอยู่ตรงนี้เนี่ยครับ มันทำให้เกิดอะไรมันทำให้เกิดการเขาเรียกอะไรนะ เอ่อสูงสุดสัมพัทธ์กับต่ำสุดสัมพัทธ์โอเคนะครับลักษณะนั้น โอเคนะอันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับผมก็เอาลงมาให้ดูเพื่อว่าเออเราจะได้เห็นภาพมันด้วย <coughs> นะครับเดี๋ยวผมขอครอบตัดมันนิดนึงนะครับเอาไว้ เอาไว้ดู โอเคนะครับเอาไว้ข้างๆตรงนี้แล้วกันนะครับเอาไว้ข้างๆ ไว้ข้างๆตรงนี้แล้วกันนะครับ นี่ก็เป็นจุดเนี่ยนะครับ ตาให้ดูไว้นิดนึงอันนี้ก็ กราฟสองอันนะครับ ตัวตัวอย่างที่สามครับ อย่างที่สามครับ f(x) เท่ากับ สาม x ตัวนี้นะครับข้อสาม ข้อสามนะครับดิฟหนึ่งครั้งนะครับดิฟหนึ่งครั้ง เท่ากับ สาม สี่ สิบสอง สิบสอง x กำลังสามบวกด้วย สี่ สาม สิบสอง สิบสอง x กำลังสองลบด้วย ยี่สิบสี่ x ครับลบด้วย ยี่สิบสี่ x นะครับ อ่า ดึง ดึง ออกมาเป็นเท่าไหร่ จับสมการเท่ากับศูนย์นะครับอ่าสิบสอง x กำลังสาม บวกด้วย สิบสอง x กำลังสองลบ ยี่สิบสี่ x นะครับแก้สมการครับตัวนี้ก็ดึง สิบสอง x ออกมาเลยนะครับ ดึง สิบสอง x ออกมาตัวนี้จะเหลือ x กำลังสองถูกไหมเหลือ x กำลังสอง อ่า บวก x แล้วก็ลบลบสอง ครับแยก factor ออกมานะครับตัวนี้ออกมาเป็น สิบสอง x ตัวนี้แยกออกเป็น x เอ่อลบ ลบอะไรลบหนึ่ง กับ x บวกสองตัวนี้เราทำไปบ่อยๆแล้วนะครับการแยก แยกตัวนี้ออกมาเป็นสองก้อนนะครับแปลว่าอะไรแปลว่า x อ่ะ เท่ากับอะไรได้บ้างเท่ากับศูนย์ตัวหนึ่ง เท่ากับอะไรเท่ากับหนึ่งตัวหนึ่งแล้วก็เท่ากับลบหนึ่งตัวหนึ่งตัวนี้เกิดอะไรครับเกิดจุดวิกฤตขึ้นมาทั้งหมด สองที่นะครับไอ้สามจุดสามจุดเลยนะครับจุดวิกฤตโอเคครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นนะครับจุดวิกฤตก็ตอบเลยนะครับ จุด x เท่ากับศูนย์ x เท่ากับหนึ่ง และ x เท่ากับลบหนึ่งเป็นจุดวิกฤต ครับเป็นจุดวิกฤตสำหรับตัวนี้ โอเคนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมขยับตัวนี้ให้หน้าตามันสวยๆนิดนึงนะครับ ขยับตัวนี้มานี่ กราฟลงมานิดนึงนะครับ เอาจุดมาด้วย โอเคนะครับนี่อ่าคราวนี้ผมมีตัวอย่างกราฟตัวนี้ให้ดูด้วยนะครับฟังก์ชันฟังก์ชันเบอร์สามนะครับ เดี๋ยวเราจะเห็นว่าที่จุด x เป็นศูนย์ x เป็นหนึ่งกับ x เป็นลบหนึ่งกราฟมันจะเอ่อเขาเรียกอะไรไม่ ไม่สูงสุดก็ต่ำสุดโอเคไหมครับไม่สูงสุดสัมพัทธ์ก็ต่ำสุดสัมพัทธ์นะครับลองดูนะครับ ลองดูตัวอย่างกราฟนิดนึงนะครับ อ่ะตัวนี้เนี่ยครับตัวอย่างกราฟ ผมยืดมานิดนึงนะครับ ยืดยังไงให้มันใหญ่ๆเนี่ยครับเราจะสังเกตว่านี่ครับ จุดตรงเนี้ยครับเห็นไหมตรงเนี้ยต่ำต่ำต่ำเลยตรงเนี้ย x ตัวนี้เป็นอะไรครับ x ตัวนี้เป็นลบหนึ่ง เห็นไหม x ตัวนี้เป็นลบหนึ่งนะครับลองดูนะครับ เอ๊ะทำไมขยับไม่ได้ อ่าเนี่ยนะครับมีสามจุดใช่ไหมลบหนึ่ง ตัวเนี้ยครับเป็นลบหนึ่งเนี่ย x เป็นลบหนึ่งจะอยู่แถวนี้ ลากออกมาตรงนี้เนี่ยครับตรงนี้พอดีเลยมันจะอยู่นี่เลย ต่ำสุดสัมพัทธ์อันนี้ก็จะสูงสุดสัมพัทธ์เห็นไหม เป็นจุดเป็นจุดนี้ x เป็นศูนย์ต่อไป x เป็นหนึ่งนี่ครับ x เป็นหนึ่งอยู่ตรงนี้เห็นไหมสามจุดเลยครับสำหรับภาพตัวนี้ โอเคนะครับเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ ที่ผมอยากให้เราเห็นว่าเออเราเราคำนวณได้นะแล้วเราก็สามารถที่จะ อะไรล่ะมองภาพคร่าวๆของมันก็ได้นะครับมองภาพคร่าวๆของกราฟนะครับ เราสามารถดูได้โดยอะไรสามารถดูได้โดยไปวาดกราฟดูก็ได้นะครับเดี๋ยวนี้มันมีอะไรนะเขาเรียกมันมี แอปพลิเคชันที่วาดกราฟอ่ะนะครับให้เราเห็นเลยนะครับ ผมขอขยับไว้ข้างๆตัวนี้นะครับเป็นการประกอบภาพภาพประกอบนะครับ ภาพประกอบ อ่ะ นะครับ ลง ชี้ไว้ให้ดูนิดนึงครับว่านี่ตำแหน่งเนี้ยนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับสามตำแหน่งเลยนะครับ สามตำแหน่งของตัวอย่างข้อนี้โอเคนะครับ นะครับ x เท่ากับสองนะครับอันนี้ก็เป็น x เท่ากับลบหนึ่ง หนึ่ง แล้วก็ x เท่ากับศูนย์แล้วก็หนึ่งกับลบหนึ่งนะครับล้วนแล้วแต่เป็นจุดวิกฤต สิ่งสำคัญคืออะไรครับดิฟหนึ่งครั้งเห็นไหมดิฟหนึ่งครั้งนะครับ ดิฟหนึ่งครั้ง ดิฟหนึ่งครั้ง ดิฟหนึ่งครั้งนะครับ ดิฟหนึ่งครั้ง แล้วก็อะไรครับแล้วก็จับสมการเท่ากับศูนย์เนี่ย จับสมการเท่ากับศูนย์ครับแล้วก็แก้สมการออกมา จับสมการเท่ากับศูนย์ครับแก้สมการ จับสมการเท่ากับศูนย์ครับแก้สมการออกมาให้ได้ สมการเท่ากับศูนย์ แค่นั้นเองนะครับขั้นตอนมัน โอเคนะครับ